ขณะนี้ 10:19 น.บ้านหนองกุงวังแสงตำบลหายโศกอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ยกขึ้นนะครับ ครับ ผู้ใหญ่บ้านครับขอน้ำด้วย
วางลงเลยครับวางลงเลย จับน้ำด้วยครับจับน้ำด้วย
พวงมาลัยบูชาที่บ้านนะครับ พวงมาลัยกลับบ้านเลยครับ
ยืดตัวตรงไว้ก่อนนะครับ ดงไร่34 34ครับหลวงตาดงไร่34หลวงตาบอกว่าตั้มมาดูหลักกิโลหน่อยเท่าไหร่ ดงไร่34อุดรธานี47ครับ ดงไร่34
สาธุสาธุ
ยกไปก่อนนะครับผม
น้ำไหมครับน้ำไหมครับ มาลัยบูชาที่บ้านนะครับ วางเลยครับวางเลยพวงมาลัยบูชาที่บ้านครับ พวงมาลัยบูชาที่บ้านนะครับ
ครับซึ่งด้านหน้านี้ก็จะเป็นชุมชนแล้วนะครับ ข้างหน้าโน้นนะครับ
จับน้ำด้วยครับยาย
จับน้ำไว้ก่อนนะครับจับน้ำไว้ก่อนครับผม ครับยืดตัวตรงๆไว้นะครับ ยกได้ไหมคุณยายยกเลยครับยกเลย ยกขึ้นเลยครับ จับไว้นะครับหลายแพ็คจับไว้แพ็คเดียวยกขึ้นเลยนะครับ จับน้ำครับจับน้ำ จับน้ำด้วยนะครับผม ยืดตัวตรงๆไว้นะครับยืดตัวตรงๆไว้
จับน้ำด้วยนะจับน้ำด้วยครับจับน้ำยก
ให้หลวงตาธาตุขันแข็งแรง
ยกน้ำด้วยนะครับ
ยกน้ำด้วย ยกน้ำด้วยลูก ยกขึ้นด้วยครับยกเลยยกเลย
ขอให้หลวงตามีธาตุขันแข็งแรงนะเจ้าค่ะ ขอให้หลวงตามีธาตุขันแข็งแรงเจ้าค่ะ หลวงตามีธาตุขันแข็งแรงนะเจ้าค่ะ
น้ำนะครับเตรียมยกน้ำขึ้นเลยนะครับผมหลวงตามาแล้วนะครับ ยกน้ำขึ้นไปก่อนนะครับ
ยกไหวไหมล่ะยายยกไม่ไหวก็ไม่เป็นไร
คุณยายเอาซ้อนกันไว้ได้นี่ซ้อนกันแล้วจับรวมกันเลยเอาซ้อนแล้วจับรวมกันได้ จับรวมกันไว้
มือจับไว้ก็ได้ครับ
จับไว้จับน้ำไว้พี่จับน้ำไว้ จับน้ำไว้ได้ไหมเด้อจับน้ำไว้ก่อนนะครับ นี่ก็จับรวมกันได้เลยครับ จับน้ำด้วยครับจับน้ำด้วย แพ็คเดียวยกแพ็คเดียวยกแพ็คเดียวยกนะครับ สองแพ็คจับไว้ครับผม เอาซ้อนกันก็ได้นะพี่เด้อซ้อนกันก็ได้ครับ สาธุสาธุครับผม เตรียมพร้อมเลยนะครับเตรียมพร้อมเลย จับน้ำด้วยนะพี่เด้อจับน้ำด้วยนะครับ
จับน้ำด้วยนะครับ
ยกเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับ
ครับ
จุดนี้ญาติธรรมเยอะครับผม เตรียมพร้อมเลยนะครับเตรียมพร้อมเลยครับ1แพ็คยกขึ้นเลย2แพ็คจับไว้ได้ครับผม
ครับยกน้ำขึ้นจับแพ็คน้ำไปเด้อ ยกน้ำคุณยายจับแพ็คน้ำมายกขึ้นเอาขาออกจากหัวนะ
เตรียมพร้อมไว้เลยนะครับเตรียมพร้อมไว้เลย
เสมอหน้าอกเด้อครับ
นะครับ
ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานบุญอธิษฐานพรเอาด้วยครับเด้อ
ยืดตัวตรงไว้นะครับผม
ตรงก็ต้องก้มกราบก็ต้องก้มครับหลวงตาไม่ปวดหลัง
เตรียมยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยนะครับ ยกน้ำขึ้นเลยนะครับ ยกเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับ
ออกนะครับยกแพ็คน้ำขึ้นเสมอหน้าอกนั่งตัว
เตรียมยกน้ำนะครับเตรียมยกน้ำขึ้นเด้อนะครับ
ยกขึ้นระดับอกก็ได้ครับตรง ถ้าเป็นของกัน ก็ยกสูงก็ได้หรอกหลวงตาคอหัวก็สะดวกยกขึ้นธรรมดา
ยกขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ
ยกขึ้นยกขึ้น
คุณยายท่านพักร่มหลวงตาท่านพักร่มครับ หลวงตาท่านเข้าร่มนะครับพี่น้องได้ทำครับ
เริ่มฮ้อนแห้งแล้ว
ครับหลวงตาท่านพักร่มนะครับ อากาศร้อนนะครับยามเช้านี้ คุณยาย พาคุณยายเข้าร่มได้เลยนะพี่นะครับพาคุณยายเข้าร่มได้เลยครับ ลุกได้บ่ล่ะคุณยาย <laughs> อ๋อ โอ้จักปีแล้วนี่พี่77โอ้77ปีแล้วนะครับเนาะ นี่คุณยาย77ปีแล้วครับ ครับมารอหลวงตาครับคุณยาย ครับหลวงตาธุดงค์ต่อแล้วนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ เตรียมยกไว้รอหน่อยนะครับผม ยกแล้วยืดตัวตรงไว้นะครับยืดตัวตรงไว้ครับผม เตรียมยกน้ำไว้นะครับยกขึ้นไว้นะครับเด้อ ยกไหวบอกคุณแม่ยกบ่ไหวก็จับไว้เด้อขันยกไหวก็ยกนะครับเด้อ ผ้านี้ถวายหรือเปล่าพี่ ถวายเนาะ
ก้มนะอย่าก้มนะครับ
บรรยากาศนะครับได้ทำนะครับเนาะพี่น้องที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรเยอะมากนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ